สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวทนไม่ไหวประกาศช่วยลุงพลหลังโดนออกหมายจับเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากหลังล่าสุดลุงพลป้าแตนนั้นกำลังเจอปัญหาหนักหลังโดนกรณีต้นตะเคียนแต่เมื่อนำมาตรวจนั้นกลับเป็นไม้มะค่าซึ่งตอนนี้โดนออกหมายเรียกแล้วล่าสุดได้มีสาวประกาศตัวขอช่วยเหลือลุงพลไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะขอช่วยเหลืออย่างเต็มที่ซึ่งมีคนได้มาคอมเมนต์ถามสาวคนดังกล่าวว่าคืออะไรตกข่าวและสาวคนดังกล่าวได้คอมเมนต์ตอบกลับไปว่าโอนเงินสมทบทุนค่าทนายช่วยลุงพล ซึ่งหลังจากนั้นเพจอย่าหาทำโปรแม็กได้โพสต์ข้อความบอกว่าสวัสดีเมียฝรั่งชนชั้นล่างที่ต้องเรียกชนชั้นล่างเพราะดูจากแบ็คกราวด์เสาบ้านหล่อนกูขำถ้าเอามาเทียบกับเสาตกน้ำมันบ้านกูยังดูไฮโซและทันสมัยกว่านี้ก่อนจะโม้เหม็นอวดอ้างและช่วยคนนั้นคนนี้มึงช่วยตัวเองก่อนดีไหมช่วยเขียนภาษาไทยนะคะให้มันถูกก่อนอย่าลืมกำพืชตอนกูเขียนถามว่าทำได้หรือไงมาขายขำหลอกติ่งในกะลาเหล็กโอนเงินใช้คำว่าช่วยลุงพวยแต่โอนเข้ามูลนิธิทนายพอจะแทงสวนดันมาแหกปากบอกว่ามูลนิธิจะอะไรก็เรื่องของเขาแฮชแท็กนกขำค่ะพี่ตานี่หมอดูเมียเช่าตบหน้าติ่งดังเปรี้ยเลยนะแกงเรเวอร์ตอนโมเหม็นให้ติ่งโอนบอกว่าช่วยลุงติ่งอุทานร้องไห้เลยนะแบบเนี้ยโอนไปแล้วต้องฮึบๆเลยนะอาการออกไม่ได้เดี๋ยวเสียระบบกลัวเสียหน้ามาเหมารวมว่ามูลนิธิจะเอาเงินไปทำอะไรก็เรื่องของเขาใช่สิเอาไปทำอะไรก็ได้แต่เขาไม่ได้จัดตั้งมาเพื่อช่วยผู้ต้องสงสัยในคดีหรือช่วยลุงพวยของมึงนะคะฮัลโหลอะไรคือคำว่ามึงจะช่วยลุงพวยคะซิดสถาปนาตัวเองดูไพ่แม่นแฮชแท็กไหนบอกกูซิใครทำร้ายน้องชมพู่เปิดซักสองใบซิไพ่อะใครทำน้องถ้ามึงทำไม่ได้มึงปิดสำนักกะโหลกปวกไปเถอะตลกอีนี่มันลวงโลกติ่งชัยพวยมันเหมือนบัวเหล่าที่ห้าใต้ตมมีหินทับอีกที่จริงๆตีไม่แตกสักทีกะลาใบเดิมทนายยังไม่ได้ลงพื้นที่ยังไม่มีการตกลงว่าจะทำคดีให้ทั้งนี้ทั้งนั้นลุงพวยของมึงร้อนตัวไปเองด้วยซ้ำแต่พวกมึงดันโอนเงินค่าขัดส้วมที่เมืองนอกไปให้แบบนี้ถ้าเขาไม่รับทำคดีกูต้องกั้นขำแล้วหนึ่งเวทกระต่ายตื่นตูมขอขอบคุณข้อมูลจากสยาม news ขอบคุณค่ะ